สวัสดีครับทุกคนครับทุกคนรู้ใช่ไหมครับว่าน้ำที่เราดื่มทุกวันเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญต่อการมีชีวิตนะครับ มีคำถามว่าเราจำเป็นต้องดื่มน้ำกันวันละเท่าไหร่นะครับคลิปนี้มีคำตอบครับ เบื้องต้นให้ข้อมูลก่อนนะครับว่าในร่างกายเราเนี่ยนะครับประกอบไปด้วยน้ำเป็นส่วนใหญ่นะครับน้ำหนักของร่างกายเรา หกสิบเปอร์เซ็นต์ ประกอบไปด้วยน้ำนะครับ อย่างเช่นผู้ชายหนักเจ็ดสิบกิโลนะครับหก เจ็ด สี่สิบสองมีน้ำอยู่ถึงสี่สิบสองกิโลในร่างกายเราน้ำอยู่ในหลอดเลือดน้ำอยู่ในสมองน้ำอยู่ในปอดน้ำอยู่ในผิวหนังน้ำอยู่ในทุกที่ในร่างกายเราเป็นส่วนประกอบระดับเซลล์นะครับ ยกตัวอย่างนะครับอย่างในสมองเรานะครับและในหัวใจเราเนี่ยประกอบไปด้วยน้ำ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับในปอดเนี่ยน้ำเยอะนะครับ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ผิวหนังเราเองก็ตามนะครับมีน้ำ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ในระดับกล้ามเนื้อหรือไตน้ำนี่ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แม้กระทั่งในกระดูกเองก็ยังมีน้ำนะครับ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ มีข้อมูลนะครับถึงความจำเป็นในการดื่มน้ำในแต่ละวันนะครับ บอกเอาไว้อย่างนี้นะครับในผู้ชายนะครับต้องการดื่มน้ำวันละอย่างน้อยสามลิตร นะครับหรือถ้าแก้วหนึ่งเนี่ยประมาณสองร้อยห้าสิบซีซีเนี่ยก็ประมาณสิบ สิบสองถึงสิบสามแก้วนะครับ ในขณะที่คุณผู้หญิงนะครับต้องการให้ดื่มน้ำวันหนึ่ง สองจุดสอง ลิตรหรือน้ำประมาณเก้าแก้วนะครับ โดยไม่รวมน้ำที่อยู่ในอาหารเช่นข้าวก็มีน้ำน้ำซุปน้ำแกงอะไรอย่าไปนับนะครับเอาน้ำที่เราดื่มเพียวๆนะครับ น้ำเนี่ยจะช่วยให้ร่างกายเราเนี่ยนะครับคงอยู่สภาพปกตินะครับความดันปกตินะครับอุณหภูมิในร่างกายเราปกติถ้าเราขาดน้ำอุณหภูมิมีโอกาสที่จะร้อนเกินไปและเป็นฮีทสโตรกได้ แต่อย่างไรก็ตามนะครับอันนี้คือภาวะปกติ ภาวะที่ต้องการดื่มน้ำเพิ่มนะครับอาทิเช่นเมื่อเราออกกำลังกาย อยู่ในพื้นที่ภูมิประเทศที่มีอากาศร้อน เราเป็นคนรูปร่างใหญ่ตัวใหญ่ต้องกินน้ำเยอะนะครับหรือในภาวะที่เราไม่สบายท้องเสียเราเสียน้ำต้องกินน้ำชดเชยนะครับ ในคุณแม่ที่มีการตั้งครรภ์นะครับเราต้องดูแลทารกอีกหนึ่งคนเราต้องดื่มน้ำเพิ่มนะครับ ในคนที่มีปัญหาเรื่องเป็นนิ่วนะครับอันนี้ต้องกินน้ำเยอะๆนะครับแล้วก็ผู้สูงอายุเองเนี่ยทนต่อการขาดน้ำได้น้อยกว่าเพราะฉะนั้นผู้สูงอายุเนี่ยนะครับไม่ใช่ว่ากินน้ำเยอะจะดีนะครับต้องกินน้ำพอเหมาะพอสมเพราะว่ากินน้ำเยอะร่างกายของผู้สูงอายุก็ทำงานหนักไตก็ทำงานหนักเพราะฉะนั้นผู้สูงอายุนะครับกินน้ำมากก็ไม่ดีกินน้ำน้อยก็ไม่ดีเรียกว่าร่างกายทนต่อปริมาณน้ำแคบๆไม่มากเกินไม่น้อยเกินนะครับสำหรับอาการของคนขาดน้ำนะครับนอกจากเราหิวกระหายแล้วนะครับเรายังมีอาการเริ่มผิวหนังแห้ง ตาแห้ง และบางครั้งเราปวดศีรษะไม่รู้ตัวนะครับ ถ้าเราปวดศีรษะลองกินน้ำดูก่อน ร่างกายชุ่มชื้น อาการปวดศีรษะอาจจะดีขึ้น ทีนี้ความจำเป็นของการกินน้ำบอกไปแล้วนะครับ การกินน้ำมากไปก็เป็นผลเสีย ไม่ใช่ว่ากินน้ำสามลิตร สี่ลิตร ห้าลิตรไม่ดีนะครับ เพราะว่าเรากินน้ำเยอะร่างกายทำงานหนักนะครับ เราบวมน้ำได้ ไตทำงานหนัก เป็นโรคไตได้นะครับ มีข้อมูลว่าการทานน้ำปริมาณมากๆในช่วงในเวลาสั้นๆ อันนี้เป็นสิ่งที่ไม่ดี อย่างเช่นในหนึ่งชั่วโมงนะครับ ไม่ควรกินน้ำเกินหนึ่งลิตรครึ่ง แต่ไม่ใช่เราหิวหิวกระหายกระหายมาเนี่ยกินน้ำไปลิตรหนึ่งลิตรครึ่งเนี่ยเป็นอันตรายนะครับ ทำให้ ร่างกายกระเพาะทำงานหนัก ลำไส้ทำงานหนัก ระบบหมุนเวียนเลือดทำงานหนักเกินไป ก็มีโอกาสที่จะช็อกได้นะครับ ก็ฝากไว้สำหรับเรื่องของน้ำน้ำนะครับ ถ้าเป็นประโยชน์เช่นเคยฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อนๆของท่านนะครับ ดีนะครับอยู่กับผมหมอนัทนะครับ เพราะผมไม่อยากให้ทุกคน ป่วยครับ